สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปคุณหมอแบบที่เราอยากให้เป็นกันดีกว่าครับ โดยคุณหมอที่จะวาดเนี่ย จะให้คุณหมอเนี่ยใส่ชุดที่มันดู เท่ๆหน่อยทันสมัยหน่อย แล้วก็เป็นชุดแบบชุดกันเชื้อนะ กันได้หมดเลย ทีนี้จะหารูปชุดคุณหมอก่อน ชุด PPE ที่คุณหมอเขาต้องใช้อะในช่วงเวลาเนี้ยนะ แต่เราอยากได้ชุดแบบนึงนะ ชุดของตามในเกมอะเคยเล่นเกม StarCraft ไหม ในเกม StarCraft อาจจะมีตัวละครที่ชื่อว่า Medic อะ ไอเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะเป็น unit ของฝั่งมนุษย์ ที่เป็นหมอ แล้วมันจะมีชุดเกราะด้วย มันจะทำให้ดูเท่หน่อย แล้วก็อยากได้ชุดแบบอวกาศอวกาศหน่อย เดี๋ยวหารูปก่อนนะ โอเค เดี๋ยวจะถ้าลองวาดออกมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามา ดูกัน มาครับมาเราเริ่มไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องร่างตัวละครขึ้นมาก่อนนะครับ โดยตอนแรกก็จะว่าจะร่างเป็นตัวละครปกตินี่แหละ แต่เปลี่ยนใจว่าจะเปลี่ยนให้เป็น ตัวละครแบบ SD นะครับ SD ก็คือจะให้หัวใหญ่แล้วก็ ตัวสั้นลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูน่ารักนะ ทีนี้อันนี้ถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ พอเราวาดตา พอเราใส่ตาใส่ปากไปแล้วเนี่ย จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยจะยืนเอียงๆยืนเอียงนิดๆ แล้วอีกมือหนึ่งก็จะถืออุปกรณ์นะครับ ในตอนนี้คิดว่าน่าจะถือเข็มฉีดยาไว้นะครับ แล้วก็ให้หันหน้าเบือนหน้าหันมาให้ตรงนะครับ ก็คือยืนเอียงแต่หันตรงนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะมาร่างชุดเกราะกันต่อเลยนะครับ ชุดเกราะจะใช้ปากกาสีเขียวร่างนะครับ โอเค ชุดเกราะก็จะใช้โดมแก้วนะครับ อารมณ์แบบเผ่ามังกรฟ้าเลยนะครับ ก็ ใช้โดมแก้วนั่นเพื่อจะทำให้ ภายในเนี่ย หายใจสะดวกขึ้นนะครับ เพราะเคยได้ยินมาว่า คนที่สวมชุด PPE คุณหมอเนี่ยที่สวมชุด PPE หรือชุดกันเชื้อเนี่ยมันร้อนมากเลยนะครับ ข้างในชุดเนี่ย ก็เลยคิดว่าชุดที่เราจะวาดขึ้นมาจะสร้างขึ้นมาเนี่ย จะให้มีความเป็น มีระบบปรับอากาศด้วยในชุดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มตัดเส้นแล้ว เราได้โครงร่างคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มตัดเส้นกันนะครับ ก็เริ่มที่หัวนี่แหละครับ เริ่มที่หลอดแก้วก่อนเลยนะครับ แล้วก็ครอบด้วยส่วนของเกราะนะครับ ตอนนี้นะครับ ในหัวที่วาดอยู่นะครับ ก็จะค่อยๆลืมอารมณ์ละ ลืมว่าเรากำลังวาดคุณหมออยู่นะครับ เริ่มรู้สึกว่ากำลังวาดชุดเกราะของนักรบนะครับ ตรงนี้อนาโตมีพัง ตรงนี้อนาโตมีพังต้องแก้แขนใหม่หน่อยหนึ่ง ก็ค่อยๆตัดเส้นไปครับ จนครบทั้งตัวนะครับ ทั้งส่วนของ แขนขานะครับ ใส่รายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ คนที่ยังติดตามอยู่ถึงตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มสังเกตแล้วอันนี้คือกระเป๋า เขาเรียกว่ากล่องเครื่องมือแพทย์นะครับ กล่องเครื่องมือแพทย์ กล่องก็ เนี่ยไม่ใช่แค่กล่องหรอกครับ ตอนนี้คนที่ดูอยู่ด้วยกันนะครับ น่าจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า ทำไมตัวละครนี้มันเชยจังวะ เชยไหม เชยนะครับ มันก็ ถามว่าทำไมเชย ก็ตอนวาดเนี่ย เอาจริงๆนะ ก็รู้สึกว่ามันก็เชยจริงๆอะแต่ ในหัวตอนนั้นอะพอเชย แต่เราก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ ก็เลยคิดว่าความเชยกับความทันสมัยเนี่ยมัน ความเชยมันก็ทำให้ดู น่ารักไปด้วยนะครับ พยายามให้อภัยตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่อยากแก้เยอะ โอเค อันนี้ใส่เหมือนกับเป็นรอยต่ออะไรอย่างเงี้ยให้กับชุดหน่อยเพื่อให้มันดูเป็น โรบอทนิดๆ ให้มันมีความเป็น อุปกรณ์นะ ให้มันมีความเป็นอุปกรณ์ไม่ใช่ไม่เหมือนกับเอาหมอนข้าง มาสวมตัวนะครับ ต่อท่อทำท่ออะไร ให้มันดูเหมือนมีอะไรนิดนิดหน่อยๆ ใส่ตะเข็บ ให้กับกางเกงตะเข็บเสื้อนะครับ ใส่ลายเข้าไป โอเค เดี๋ยวทีนี้ตรงมือนี่ ตอนนี้เปลี่ยนใจละ ไม่ได้วาดเข็มฉีดยาแล้ว จะวาดปืนนะครับ ซึ่งปืนก็โคตรเชยเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ เชยมากนะครับ เนี่ย ตอนนี้นะ ในหัวนี่คือแบบทำไมในหัวเราไม่มี ไอเดียเรื่องปืนแบบอื่นเลยเหรอ หัวทำไมถึงเป็นปืนนี้ แล้วหน้าตัวละครนี้นะครับ ที่วาดออกมา มันไปละม้ายคล้ายกับการ์ตูนเก่าเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากในอดีตนะครับ คือต้องบอกก่อนนะไม่ได้ซ้อมมือมาก่อนที่จะวาดนี้นะครับ ก็คือเอะอะอยากวาดก็วาดขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลย แล้วตัวเรา <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะแอดภาพให้ดูนะครับว่า ไปเหมือนว่ามันไปคล้ายกับเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวจะหารูปให้ดู โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป น่าจะตัดเส้นตรงนี้เสร็จละนะครับ
ชวบเติมไฟใต้ตาไปแล้ว อ๋อตรง กล่องพยาบาลก็น่าเดี๋ยวค่อยเติมโอเคครับ เดี๋ยวเสร็จขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลงสีกัน โอเคครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาเพิ่ม layer ก่อนเนาะ layer พวกนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้แล้วเอาไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน ครับไว้ตรงนี้ ระบายสีพื้นไปก่อน สีชุดอวกาศนะครับ ถ้าเป็นสีที่คุณหมอเขาใช้กันนะเห็นอยู่ก็ สีฟ้า สีชมพู แต่ ก็สีขาว สีฟ้า แต่เราจะชอบสีม่วง เราก็จะให้ตรงชุดด้านในเนี่ยเป็นสีม่วง ม่วงสลับทับ ม่วงสลับกับ ทอง ใช่ไหม เอา ระบายไปก่อน
โอเคครับ มาครับ มา ทีนี้เรามาเริ่มระบายสีกันดีกว่านะครับ ดูสิครับ ตอนนี้จำได้ ขนาดบรัชที่ใช้เนี่ยยังจำไม่ค่อยได้เลย ยังไม่รู้ว่าใช้ ยังแทบจะจำไม่ได้เลยว่าใช้ยังไงนะครับ แต่ หวังว่าใน EP ถัดไปถ้ามีจะดีขึ้นนะครับ โอเค ตอนนั้น เราอยากได้ชุดสีม่วง แล้วก็คลิปทอง ถ้าจำไม่ แล้วก็ดูสิว่ามันใช่ไหม คือตอน ระบายไปก็ตอนนั้นนะ รู้สึกระบายไปก็รู้สึกผิดไป จนรู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อไม่ได้เว้ย พอรู้สึกก็ไปต่อไม่ได้ เอาเปลี่ยน ลองเปลี่ยนเป็น สีเทาดู จนมันน่าจะมาจบที่สีเทาอ่อนนี่นะครับ <laughs> คิดไปก็ อายนะ บางทีทำนี้ก็อายเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้เราก็ไม่กล้าใช้สีแบบโดดๆแล้วนะครับ ก็เลย เอามาใช้สีที่ค่อนข้างชัวร์นะก็เป็นสีฟ้า สีฟ้านะครับ ระบายไปให้ทั่ว ระบายแบบพื้นๆเพลนๆไปก่อนนะครับ คือถ้าจะเกิดว่า บางคนอาจจะเคยเห็นไปเห็นคลิปของที่เขาว่าระบายสีกันอลังการอลังการนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าทำไม่เป็นนะครับ ระบายสีแบบนั้นคือทำไม่เป็นจริงๆนะครับ ก็ทำได้ ระบายแต่แบบเนี้ยนะครับ คิดว่าชอบตรงไหนควรสีอะไรก็ใส่สีนั้นไปนะครับ ในส่วนของเส้นลายเสื้อนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ ก็ให้เป็นสีเทาเข้มนะครับ ลงจนครบทั้งตัวนะครับทีนี้เราก็จะมา เริ่มระบายตรงไอ้โดมแก้วละ ในตรงนี้นะ ใช้วิธีการ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา1 layer แล้วก็ระบายสีทั้งหมดครอบไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ระบายส่วนอื่นไปด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอตรงที่เราระบาย ปืนก็ยังเชยอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเค ทีนี้ก็กลับมาที่ ตรง layer ที่เป็นแก้วครอบหัวนะก็ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาระบายส่วนสีผิวของตัวละครด้านในให้เสร็จนะครับ แล้วก็ลงสีเสื้อลงสีชุดอะไรให้เรียบร้อยลงสีให้คร่าวๆนะครับแล้วก็กลับมาเปิด layer โดมไอ้ครอบแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เปลี่ยนรูปแบบสีนะถ้าดูไม่ทันนะเมื่อกี้เหมือนจะเป็น ทำให้รูปแบบสีเนี่ยมันจางลงนะครับแล้วก็ใช้ยางลบ เงานะครับทำให้เกิดเป็นเหมือนเป็นเหลือบๆเงานะครับ ให้มองทะลุเข้าไปเหมือนก็จะทำให้เห็นหน้าชัดด้วยแล้วก็ยังเห็นสีของโดมครอบแก้วอยู่ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะสวยหรือเปล่าก็ลองทำดู ดูแล้วก็เอ้ยก็พอได้เว้ยก็เอานะครับ <laughs> ทีนี้ ตรงนี้ก็มาระบายเงานะครับ ใส่แสงใส่เงานะครับอันนี้ตั้งใจว่าให้แสงนะครับมาจากทางด้านซ้ายมือของจอนะครับ เพราะงั้นเงาที่ตกกระทบทั้งหมดเนี่ยก็จะเงาตกกระทบจะมาอยู่ทางด้านขวานะครับ ส่วนด้านขวาของ อ็อบเจกต์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใส่ไปตามความรู้สึกอะครับไม่ได้มีหลักการอะไรนะครับรู้สึกว่าเอ้ย เงามันควรจะอยู่ตรงนี้ก็ใส่ไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนของกล่องข้าวกล่องพยาบาลครับกล่องไม่ใช่กล่องเครื่องมือ พยาบาลนะครับ ความจริงอะ ชุดเนี่ยถ้าทำสักขนาดนี้แล้วเนี่ยแหม กล่องก็มาถ้าเชยเลยนะ กล่องเชยมากจริงๆ ตอนนี้เราก็ต้องเร่งมือแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับ กล้องที่ถ่ายตอนที่กำลังวาดแบตหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เสียงจากจิตสำนึกยังอยู่นะครับ เสียงในใจยังอยู่ โอเคทีนี้เมื่อกี้มีด้านเงาแล้วทีนี้ก็เป็นส่วนเมื่อกี้ส่วนของ shadow ใช่ครับอันนี้ส่วนของแสงนะครับ ก็มาแล้วก็ ส่วนของแสงที่ตกกระทบเนี่ยเราก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายมือของจอภาพเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายมือของ object ด้านซ้ายก็เป็นส่วนที่แสงกระทบทั้งหมดก็ใส่แสงเข้าไปนะครับ แน่นอนใส่ตามความรู้สึกนั่นแหละครับรู้สึกว่า มันแสงมันน่าจะลงไหนก็ใส่ตรงนั้น ไม่มีใครห้ามมาหรอก ใครว่าไม่สวยก็ไม่เป็นไร เราว่าสวยก็พอแล้ว โอเค เป็นไงดูดีขึ้นไหม ก็ยังไม่ค่อยดูดีหรอกครับจริงๆก็ยังโชว์ใครไม่ได้แต่ว่าวาดมาถึงขั้นนี้แล้วอะเราจะไม่ให้โชว์เหรอมันก็ไม่ได้เนาะ โอเคสุดท้ายตอนนี้ใกล้จะจบแล้วเราก็จะมาลง ใส่สี background สักนิดหนึ่งนะใส่สีพื้นหลังให้สักนิดหนึ่งนะครับ ให้รู้สึกว่า มีอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอใส่สีพื้นหลังก็ต้องมีพื้น วาดพื้นสักหน่อยนะครับ แล้วก็มาทีนี้ก็เก็บรายละเอียดนะเก็บรายละเอียดหน่อยอะไรตรงอะไรเป็นยังไงนะครับ ลบสีตรงพื้นใส่เงา เข้าไป โอเคครับตรงนี้เป็นส่วนของเงานะครับ น่าจะ เสร็จละ โอเคพอรับได้ไหมฮะทุกคน พอไหวไหม ตรงนี้ก็ พอใส่พื้นหลังก็เลยไอ้สีกล่องก็ต้องมันก็จะต้องระบายแล้วไงเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ระบายนะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับตรงบริเวณดวงตานะครับเงาภายใน เงาที่บริเวณใบหน้านะครับ รูปนี้เราไม่ได้เน้นที่ใบหน้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่จริงๆไม่มีส่วนไหนที่เน้นเลยนะครับเพราะว่า โอ้ยไม่ได้วาดรูปมานานแล้วนะครับ ก็ตื่นเต้นมากนะครับตอนที่วาดไปวาดไปก็ตื่นเต้นไปรู้สึกว่ามันจะล่มตลอดทางนะครับระหว่างที่วาดเนี่ยกลัวล่มตลอด แล้วก็ เชดดิ้งไปสักหน่อยนะครับ โอเค รูปนี้เดี๋ยว จะอัพลงในเพจ Facebook ด้วยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ คลิปนี้เกือบไม่รอดคลิปนี้เกือบไม่รอดจริงๆเป็นคลิปแรกนะครับไม่ได้วาดมานานมากแล้วนะครับจะมี EP หน้าไหมมาลุ้นกันอีกทีนึง ต้องลุ้นไหมลุ้นตัวเองนี่แหละลุ้นตัวเองถ้ามีคลิปต่อไปอีกหวังว่ารูปจะสวยกว่านี้แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะช่วยกันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ